หลวงปู่ศิลา เกจิดังภาคอีสาน ลูกศิษย์เล่าปาฏิหาริย์ มีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ ลูกศิษย์เชื่อมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า ทำให้รอดจากอุบัติเหตุกระบะหวิดชนเบนซ์ จากกรณีพระมหาศิลาสิริจันโทหรือหลวงปู่ศิลา ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัด กาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดัง ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก นายจารุวัฒน์ภูมิเขียนอายุ 35 ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์เล่าว่า ขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน 6 กไก่ทฐาน 9571 กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาทีวิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ 10:30 น.ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ ว่าบ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมากแต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นจนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือรถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาหลังเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1 สัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลยหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้ พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เจอกับเหตุการณ์การดังกล่าว สำหรับตนเองนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้าและตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย